อัมพรศิลป์ เด็กหญิงพจนิชาคชาใหญ่ เด็กหญิงอนุสราอุ่นพัก เด็กหญิงกนกพรดวงคำจันทร์ เด็กหญิงกุลนิษฐ์เสถียรธีรภาพ เด็กหญิงชนิดาภาอุ่นทา เด็กหญิงนัชชารีจิตงามขำ เด็กหญิงณัฐนิชาอุ่มอารมณ์ เด็กหญิงดวงกมลราชวงศ์ เด็กหญิงทิพธัญญาชลชาญ เด็กหญิงนฤมลราชวงศ์ เด็กหญิงนันทิสาพันทอง เด็กหญิงปวริศาอ่องนาวา เด็กหญิงเปมิกาประสาททอง เด็กหญิงพัชราพรเอี่ยมทิพย์ เด็กหญิงนิชาภาศักดิ์สุจริต เด็กหญิงพรกมลเผ่าศรีหา เด็กหญิงสุภัตรามั่นคง เด็กหญิงอนัญญาผู้ระหง เด็กหญิงเมชยาพัฒน์สวยงาม เด็กหญิงวรรณดาแก้วงอก เด็กหญิงวิภาการด่วนดี เด็กหญิงพรพรรษาทองเอีย เด็กหญิงทิติการทองมั่ง เด็กหญิงปรียานพเกต เด็กชายอาชิตพลจันเพชร